เอาลูกชิ้นอะไรจ๊ะเอาขวดใหญ่ไปเลยขี้เกียจขวดเล็ก ไหนเอาน้ำจิ้มอะไร อันนี้เนื้อคู่อร่อย เอามาสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้บ่าวเป้ มาหาอะไรกินมื้อเย็นครับแล้ววันนี้เราก็ได้เมนูแล้วนะครับพี่น้องวันนี้เราอยู่ที่ร้านนี้ครับเราอยู่ที่ร้านนิดเนื้อย่างหมูกระทะนะครับตอนนี้ เราอยู่ที่นาดูนนะครับเราเดินมาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างให้ชมนะครับตามมาเลยครับ ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับแล้วก็ที่สำคัญร้านนี้นะครับเขาก็รับกันคนละครึ่งด้วยนี่นะครับ ถ้าเกิดว่าคนไหนผ่านมาก็สามารถแวะได้นะครับยังรับคนละครึ่งอยู่นะครับ เราเข้าไปดูกันเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่ครับมีเมนูหลากหลายเลยพี่น้องโอ้โห ดูเนื้อเขาสิ ดูครับเนี่ยเนื้อสดๆเลยนะครับหมักมากกินมากเลยพี่น้องดูสิ ดูอันนี้เป็นเนื้อหมูนะครับเนื้อหมูหมักนะครับ โอ้เนื้อนุ่มๆทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วก็มาดูในส่วนของตรงนี้นะครับ อันนี้ครับ โอ้จะให้ดูนี้ครับพี่น้อง อันนี้จะเป็นตับสดๆเลยครับเนี่ย ตับชิ้นใหญ่มากตับสดๆเลยครับ โหอย่างอันนี้ก็ดู เนี่ยครับชิ้นใหญ่มากน่องไก่ดู นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับโอ้โห น่าทานมากเลย น้องครับตอนนี้เรากำลังหาซื้อน้ำจิ้มนะครับหาซื้อน้ำจิ้มเนี่ยเราเจอแล้ว แล้วไหนคนนี้เหรอ
เอาขวดใหญ่ไปเลยไหมคะ
นี่ครับเราได้แล้ว แล้วเราก็จะหาลูกชิ้นด้วย
มาเลยจ้ะข้างนอกดีว่าจะตะเกียบ
เอาลูกชิ้นอะไรจ๊ะเอาขวดใหญ่ไปเลยขี้เกียจขวดเล็ก ไหนเอาน้ำจิ้มอะไร อันนี้เนื้อคู่อร่อย
75จ้า
เอามา เอานี้เอา อะไรอีก
35จ้า
เอาอะไรอ่ะ เลือกสิ
ลูกชิ้นใช่ไหม
ให้หนึ่งอัน
75จ้ะ75หืม
ตอนนี้เรากำลังวุ่นวายกับการเลือกน้ำจิ้มอยู่นะเอ้ยเลือกลูกชิ้นอยู่นะ อร่อยก็เอา
75จ้า
เออ สามอัน เดี๋ยวเราจะไปซื้อผักต่อนะครับเอาแค่นั้นครับ
ขนมรสดีบ่น้องตะเกียบบ่
เอาไหนค่ะผักบุ้งเหรอบ่เลือกเลยค่ะ
เดี๋ยวชมพู่มาเจอร้านที่เราจะล็อกแล้วนะครับพี่น้องเราจะผักบุ้ง
เลยค่ะเดี๋ยว อันนี้กำละ10จ้ะมีคนละ20
เอาแบบนี้ เอาแบบนี้ ผักถูกมากพี่น้องมาดูสิ20 บาทได้เบอร์เริ่มเลยเนี่ยเยอะมาก ผักบุ้งนะครับ
จ้า
20เนาะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ไปต่อครับพี่น้อง
ใช่เอาบ่ค่ะใช่
แม่ซื้อ และแล้วเราก็มาถึงร้านแล้วนะครับ เรากำลังจะซื้อเนื้อหมู
เป็นยังค่ะ
โอ้เนื้อแบบไหน
ปั๊ม เอาแบบติดมัน
เอาแบบนี้เหรอ ติดมันใช่ไหม
ติดมันมาเคยมีเลยค่ะ
มันก็จะมีแบบนี้ เนื้อหมู
ประมาณ
เอาแบบติดมันเนี่ย
เท่าไหร่คะ
โลเท่าไหร่ครับ
170 บาทค่ะ
เอาโลนึง
เอาแบบติดมันนะคะลูกนึงเนาะ
ครับ หมูสดๆเลยนะครับพี่น้องตอนนี้อยู่นาดูนนะ โลนึงมันจะพอกันไหม คิดว่าไม่พอนะ <laughs> เอาเป็น2 โลคงไม่พอหรอกโลนึง
เอาเท่าไหร่คะพี่
เอา2 โล
เอา2 โลมาค่ะ
แมนหาที่มันติดมันให้หน่อย
มันมีส่วนหลายมันจะมีแค่นี้แหละมันเหลือแค่นี้
เออนี่แหละ แบบติดมัน
เอาติดมัน
ครับ เด็กๆพวกนี้เขาชอบติดมัน นี่ครับเราก็ได้แล้ว2 โล
340 บาท ได้ค่ะ ตามสั่นมันมีเดียครับที่เหลือแต่เนื้อครับ
ไปต่อครับไปต่อ
อะไรคะ
อันนี้ด้วยอันหนึ่งเนาะ ทุกคนกินเยอะไหม
ไม่เยอะ
ตาก็ไม่ค่อยเห็น อันนี้ เดี๋ยวอันนี้หนึ่งเนาะ นี่เราได้ผักแล้ว
เป็น40 บาท
แล้วนะครับเต็มเลยเห็นไหม โอ้ยกิน
จ่าย50จ่ายค่ะ
ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ตลาดนาดูนนะครับอำเภอนาดูนนะครับ อันนี้เป็นตลาดเย็นครับผม เป็นตลาดเย็นผู้คนก็เริ่มมาจับจ่ายใช้สอย กันค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ ตอนนี้เราได้แล้วครับหมกปลาดุกพี่น้องนะ นี่ครับพี่น้องเรากำลังจะข้ามกลับบ้านกัน ไม่เกี่ยว เกี่ยวกับแอดมินไม่ได้เงินเดือนนะเดือนนี้บอกไว้ เงินเดือนนะ คืองงกับแอดมินมากพี่น้อง
ออยรองเท้าหนู ผักบุ้ง เกตกับการ
ผักบุ้งก็อุ้มเอาไหมหรือจะวางทับนี้ก็ได้
เดี๋ยว
ทับตรงนั้น
ออย ไปล้างที่เก่าน่ะ
<laughs> ไปพี่น้องกลับบ้านกันครับ
อลังมาก20 บาทอ่ะ
อันนี้บ่าวเป้กำลังแกะผักนะครับสดๆจากสวนบ่าวเป้ลูกอีสานปลูกมาเยอะมาก อันนี้เขาเรียกว่าผักอะไรนะ ทำไมมันมียางนะเนี่ยพี่น้อง <laughs> ผักปลูกเองครับผักปลอดสารเคมีผักปลอดสารพิษ เนี่ย เราก็จะไปล้างก่อนนะครับ งามไหมพี่น้องงามครับ ดู สวยๆงามๆทั้งนั้นพี่น้อง เราจะมีน้องไปล้างนะครับ จะมีน้องแอดมินไปล้างนะครับ แล้วเราก็จะหั่นเนื้อหมู โอ้เนื้อหมู นี่คือเนื้อหมูครับที่เรา ซื้อมาจากร้านนะครับ พี่บ่าวเป้ก็ จะหั่นเนื้อหมู ก่อนเลย
เอามาใส่
จะหมักเองเลยนะครับหมักเพิ่มเพราะว่าสมาชิกเยอะซื้อมาไม่พอเมื่อกี้ซื้อมา5 โลแล้วก็ซื้อเนื้อหมูมาเพิ่มอีก2 โลเขียงก็เล็กมาก เขียงเล็กเกิน นี่ ติดมันด้วยนะครับพี่น้องถ้าไม่ติดมันไม่อร่อย หั่นเป็นชิ้นๆก่อน นี่ครับพี่น้องบ่าวเป้ เลี้ยงหลานๆพี่น้องงวดว่างหันหมานถือเลข500ครับ ก็เลยเลี้ยงลูกๆหลานๆนี่ครับ นี่ น้ำจิ้มเลี้ยงหมูกระทะลูกหลานนะครับพี่น้องนี่
เอา
เดี๋ยวสิถ่ายลูกหลานๆเบิ่งด้วยครับนี่ <laughs> นี่เป็นบรรยากาศนะครับพี่น้อง ที่ไปตลาดมาไปซื้อหมูกระทะมาเลี้ยงลูกหลานนะครับ นี่ ครับ แซ่บบอ
แซ่บครับ
โอ้แซ่บครับ พี่ครับพี่น้องวงหนึ่ง นี่วงหนึ่งกำลังย่างอยู่ครับ เอาไม้ตะเกียบมาเฮ็ดจังซี่แล้ว <laughs> นี่ครับสมาชิกพี่น้องอันนี้วงใหญ่อันนั้นว่าหันวงน้อยนี่ครับ โอ้โหกุ้งน่ากินเลยพี่น้องเบิ้ง ตัวกุ้งใหญ่มากน่ากินมากๆเลยดูสิโอ้โห มากินน้ำบาวเป็ดนะครับพี่น้องมาแซ่บๆๆๆๆน้ำกันครับผม พ่นนะ
ตั้งโอ้
สุดยอดเลยเนื้อน่ากินมาก
เป็นแต่ได้ชิมน้ำไป
ป๊าดเนื้อหมูไหม สุดยอดเลย
จะกินผักก็ได้ดอกว่ามื้อนี้
มีเนี่ยครับมีปลานะครับพี่น้องมีลูกชิ้นนะครับมีกุ้ง มีเนื้อหมู2ชั้น3ชั้น4ชั้น5ชั้นมีหมดครับพี่น้อง แซ่บๆครับผม ผักก็มีผักบุ้งผักกาด สารพัดผักจังผักอย่างเนี้ยบุครับอยู่สวนก็มีซื้อมาก็มีพี่น้อง เป็นตาแซ่บน้ำกันครับผม โอ้ โตกุ้งไหม โตกุ้งไหม ปวดบึบๆเลยครับพี่น้อง สุดยอดสุดยอด
นี่ล่ะซื้อมา
นี่ครับ เนื้อที่เราหมัก รวมเป็นเมนูรวมนะครับมี
ไม่เน้นผักเนาะลดหุ่น
ขาไก่นะครับ มีปลาหมึก มีเนื้อหมู
ประมาณ
2ชั้น3ชั้น4ชั้น มีปลาโอ้รวมกันไว้หมดเลย ย่างไปเรื่อยๆครับพี่น้องเดี๋ยวไปย่างต่อกันนะครับ มันมีเขียง ปาดใส่สิเลยเนาะ จะหั่นมือบ่นี่
เออเนี่ย
เขาบ่ได้เขียงมานั่น
บ่ มีเนี่ยงัวดอกเส้นเนี่ยหมูล่ะ
ที่กินฮอทดอกมันสุกแล้วแมันบ่ ที่กินมันกินได้เลยล่ะเขาหนึ่งมาแล้วฮอทดอก
มักบ่มักกับมันหาจ้ะ
โอ้ยมันแซ่บแท้
โอ๊ยไปนั่งอยู่กลางเนาะมันสิใจ
ใส่นี่นั่น โอ้ยกินให้พี่น้องเบิ่งนั่นกันนะ พี่น้อง
ต้องไปเขาไปกรุงเทพนะ
จ้าพี่น้อง ครับพี่น้อง มากินหมูกระทะน้ำบาวเป็ดด้วยครับ ขอบคุณพี่ๆน้องๆสุขุทุกคนนะครับที่เข้ามาเบิ่งคลิปบาวเป็ดลูกอีสานสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ